เราเป็นฆราวาสชั้นเลิศพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนหนึ่งหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดเห็นนะโยมไม่ต้องไปเครียดคัดอย่าไปเครียดคัดมากและหากินเป็นธรรมนะ สองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ นะ โยมหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดแล้วทำตนให้เป็นสุขด้วยนะ <coughs> อย่างที่สาม พระเจ้าบอกว่าต้องรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะ อย่างที่สี่ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้ แต่มีด้วยปัญญาอย่าไปหลงกับมันมากนะเห็นโทษเห็นความเสื่อมมันด้วยมีปัญญาเนี่ย ปล่อยวางมันได้ด้วยอย่างนี้ โยมทำได้สี่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกละสุดยอดละ เห็นนะสี่ฐานะง่ายๆ